สวัสดีครับ ผมแอดมินจิน วันนี้ผมจะมาสอนวิธี download ตัวเกม Brilliantcrypto และเชื่อมกระเป๋าเข้ากับตัว metamask โดยการใช้ Private key ครับ จริงๆ แล้วเนี่ย การเชื่อมกระเป๋ามีวิธีใช้ทั้ง Private key หรือ Secret Recovery Phrase ครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ Private key นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปในหน้าเว็บ Brilliantcrypto ครับผม โดยลิงก์เนี่ยคุณสามารถ search จากลิงก์ตามที่เห็นในคลิปได้เลยครับ พอเข้าไปหน้าเว็บนะครับ มันจะมีเวอร์ชันให้ download สำหรับ พี ซี กับ Mobile ให้กดที่ Mobile ครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเวอร์ชัน App Store สำหรับ iOS และ Google Play สำหรับคนที่ใช้ Samsung หรือว่า Android Android จะมีทั้งแบบ Scholar และแบบเต็ม แต่ว่า iOS จะมีแค่แบบ Scholar นะครับ แบบ Scholar จะต่างกับแบบเต็มตรงที่ว่าแบบ Scholar สำหรับสายฟรีครับ แบบเต็มคือสำหรับคนที่ซื้อ Pickaxe แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากดตัว download Google Play สำหรับคนที่ใช้ Samsung ได้เลยครับ ของผมเนี่ยใช้ Samsung ผมก็ download จาก Google Play บนครับ เราก็กด install ครับผม หลังจากนั้นก็รอตัวเกม download แล้วก็ติดตั้งแป๊บหนึ่งครับ พอติดตั้งเสร็จเนี่ยให้กด Open ได้เลยครับ แล้วก็เข้าตรงหน้าเกมครับ พอเข้าเกมมาให้กดตรงกลางครับเพื่อเริ่มเกม หลังจากนั้นให้เลือกภาษาครับ ตอนนี้ไม่มีภาษาไทย เพราะฉะนั้นกดคำว่า English แล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีสอง option ก็คือ Login as Scholar คือสำหรับสายฟรี กับ Login as Owner สำหรับท่านที่มี Pickaxe หรือว่าเป็นซื้อเจ้าของ Pickaxe นะครับ ให้กดฝั่งซ้ายมือครับสำหรับสายฟรี ให้กด Start ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กด Yes ครับ แล้วก็กดเลือก Japan ครับ เหตุผลที่ต้องเลือก Japan เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราจะถอนตังออกอะครับ เวลาเป็นประเทศอื่นมันจะไม่แปลงเหรียญหรือแปลงเพชรจาก Bill Point เป็น Bill Token ให้ครับ เพราะฉะนั้นน่ะให้กดเลือกที่ Japan ครับ หลังจากนั้นก็กด next ได้เลยครับผม จากนั้นก็กด confirm ครับ แล้วกด agree ครับ แล้วก็ agree อีกรอบครับ แล้วก็ agree ครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงหน้าสร้างตัวละครครับผม ฝั่งซ้ายบนจะมี character name อยู่ครับ ให้เรากดตรง enter name แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครที่เราตั้งเข้าไปได้เลยครับ ของผมชื่อผมตั้งเป็นจินแล้วกันครับ เราก็จะมี birthplace ครับ birthplace จริงๆ เราจะตั้งที่ไหนก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นทางระบบเนี่ยเขาจะให้ ChatGPT ช่วย gen ประวัติเกี่ยวกับตัวละครให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ใส่ Thailand เข้าไป แล้วพอถัดมาครับเราก็แต่งตัวละครได้เลยครับ จะมีทั้งหน้าตาทั้งผม ทั้งคิ้ว ทั้งตา จมูก ปาก เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ หรือว่าเราจะกดฝั่งซ้ายล่าง ให้ทางเกมเอ่อ generate หรือสุ่มตัวละครให้เราก็ได้ครับผม พอพอใจแล้วให้เรากดฝั่งขวาล่างครับ generate profile ครับ แล้วทีนี้ตัวเกมก็จะใช้ ChatGPT ช่วย gen ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็ประวัติเกี่ยวกับตัวละครให้ครับ อันนี้พอ ChatGPT เริ่ม gen ก็จะเห็นได้ว่า Birthplace ก็จะเป็นที่ผมใส่ แล้วก็ Character Detail หรือว่าชื่อ Character ก็จะเป็นชื่อจินที่ผมใส่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอาชีพ นิสัย เอ่อแล้วก็ข้อ detail เกี่ยวกับครอบครัวว่ามีภรรยาหนึ่งคนแล้วก็ลูกสองคน แล้วก็ชอบอาหารแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นทาง ChatGPT ที่ gen ให้หมดเลยนะครับ พอ gen เสร็จแล้วเราสามารถ สุ่มพวกข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครหรือ generate ใหม่ได้อีก สอง ครั้งครับ ทางฝั่งซ้ายล่างครับ แต่ถ้าเราพอใจเกี่ยวกับข้อมูลตัวละครแล้วให้กดขวาล่างคำว่า finish ครับผม แล้วเราก็เข้ามาตรงหน้าเกมครับ อันนี้ก็จะเป็น intro เกี่ยวกับตัวเกมครับ มันจะเป็น cutscene เล็กๆ บอกจุดเริ่มต้น เกี่ยวว่าเรามาเป็นนักขุดเหมืองได้ไง แล้วพอ scene ต่อไปก็จะเป็นมาสคอตเกี่ยวมาสคอตของตัวเกมครับ ชื่อรูเพิร์ต อันนี้เขาก็จะเป็นมาสคอตหรือ เอ็น พี ซี ที่ช่วยบอกความรู้เราเกี่ยวกับการขุดนะครับ ทีนี้พอเข้ามาในตัวเกมก็จะมีคลิปวิดีโอสอนการขุดคร่าวๆ ถ้าเราอยากดูก็ให้กดตรงกลางมันจะเด้งไปหน้า YouTube ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะข้ามก็กดคำว่า Mine Now ได้เลยครับ อันนี้ผมขอข้ามนะครับ ผมจะกดคำว่า Mine Now เราก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาว่าถ้าเราอยากขุดเหมืองอทันทีเลยกดแบบ Quick Play เนี่ยให้กด Go Mining แต่ถ้าจะหาอยากหา Pickaxe เองหรือว่าเหมืองเองให้กดคำว่า Request อันนี้ผมก็กดโอเคเพื่อข้ามปิดหน้าต่างนี้ไปครับผม โอเคครับ step ต่อไป อันนี้ทางที่เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสร้างกระเป๋าครับเพื่อเชื่อมกับตัว MetaMask อันนี้เราต้องสร้างกระเป๋าในเกมก่อน ให้กดฝั่งขวามือครับจะมีรูปกระเป๋าอยู่ พอเข้ามาตรงนี้เราก็ให้กดคำว่า create new wallet นะครับตรงกลาง แล้วก็ใส่ passcode ครับ passcode อันนี้จะเป็นโค้ดที่เป็นรหัสผ่านเข้ากระเป๋าอะครับ อันนี้เราจะตั้งอะไรไปก็ได้ครับ อันนี้ผมขอตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วกันครับ เรากดใส่รหัสเดิมยืนยันอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นให้ confirm secret recovery phrase นะครับ มันจะเป็น สิบสอง คำที่ทางเกมจะให้เราจำ อันนี้จะเป็น สิบสอง คำเหมือนคล้ายๆ password ตัวกระเป๋าอะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ให้เราจำแล้วก็จดไว้ดีๆเลยครับ เวลาเราจะผูกกับกระเป๋า MetaMask ใหม่เนี่ย อันนี้จะเป็นหนึ่งในทางที่เราสามารถเชื่อมกระเป๋าได้ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้ private key แต่อันนี้ก็ต้องใช้ครับ เราต้องก๊อปไว้จำไว้ แล้วก็เพราะว่าหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะให้เรากรอก สิบสอง คำนี้ เวลาเรากรอกอะครับ ต้องใส่เว้นวรรคด้วยนะครับ หรือว่าจะเราจะก๊อปคำเมื่อกี้แล้วก็มา paste ได้เลยครับ อันนี้ผมขออนุญาต paste แล้วกันนะครับ ไอ้สิบสอง คำเนี้ยไม่ควรแชร์ให้ใครเห็นเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนเห็นเขาจะสามารถเข้ากระเป๋าเราได้ พอเรากรอกไปเนี่ยก็ดูความเรียบร้อยว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเหมือนหน้าเมื่อกี้ก็ให้กดโอเคครับ พอกดโอเคไปเสร็จก็คือเป็นการสร้างกระเป๋าในเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ใครที่ไม่ได้เปลี่ยน region เป็น Japan นะครับ จะไม่เห็นคำว่า Bill อยู่ด้านซ้ายครับ แต่ว่านี้ไม่เป็นไรครับ เราสามารถไปปรับทีหลังได้ครับ การที่เราจะ add private key เข้าไปครับใน MetaMask ให้กด setting ครับด้านซ้ายล่าง แล้วกดไปที่ backup ครับผม แล้วก็ใส่ passcode ที่เราเพิ่งกรอกไปครับ หลังจากเนี่ยมันจะมีสอง option ก็จะมี option confirm recovery phrase กับ confirm private key ให้กดคำว่า confirm private key ครับ แล้วก็ copy private key นี้ครับ ไปใส่ใน MetaMask ครับผม แต่จริงๆ แล้ววิธีเชื่อมกระเป๋ามีทั้งวิธีใช้ private key กับ secret recovery phrase ครับ private key เนี่ยสำหรับคนที่มีกระเป๋า MetaMask อยู่แล้ว แต่ secret recovery phrase สำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งสร้างกระเป๋า MetaMask เวลาเราเข้าแอปเนี่ยเราสามารถกด import wallet ได้เลยครับ อย่ากด create new wallet นะครับถ้าจะใช้ secret recovery phrase แล้วใช้ private key ก็ทำตามคลิปได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เปิดแอป MetaMask ขึ้นมาครับ พอเปิดแอป MetaMask ขึ้นมาให้กดคำว่า account ตรงกลางบนครับ หลังจากนั้นให้กดไปที่ add account or hardware wallet ครับผม แล้วก็กด import account ครับ จากนั้นก็ copy ไอ้ private key เมื่อกี้ครับ มาใส่ตรงกลางครับ หลังจากใส่แล้วให้กดคำว่า import ครับทีนี้ระบบ MetaMask ไม่ให้ผมแคปหน้าจอกับอัดคลิปเหมือนกันเป็นระบบความปลอดภัยของเขาอะครับ พอเรา import เสร็จแล้วครับ ก็จะมีรูปติ๊กขึ้นครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แล้วก็เราเช็คได้เลยว่ามันมีกระเป๋าที่กด import เข้ามา ก็ให้กดเลือกกระเป๋าครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธี import ตัวเหรียญเข้ามาด้วยครับ จะได้เช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ให้เรากดซ้ายบนครับ แล้วก็เลือก Polygon Mainnet ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปเอา address ตัวเหรียญจากตัวหน้าเว็บครับ ก็กดไปตรง white paper ครับ จากนั้นก็ให้เราหาคำว่า smart contract ครับ แล้วก็เลื่อนลงไปจะมี address เหรียญอยู่ครับ contract address ก๊อปตัวนี้มาเลยครับ แล้วก็กลับไปที่ MetaMask ครับ แล้วกด import token ครับ แล้วก็ paste ไอตัวกด custom token ก่อนครับ แล้วกด paste ไอตัว address เหรียญเข้าไปเลยครับ ดังนั้นเนี่ยระบบก็จะใส่ให้ auto แล้วก็แค่กด next ครับ แล้วก็กด import ครับ เท่านี้ตัวเกมก็จะเชื่อมกระเป๋ากับตัว MetaMask แล้วนะครับ เวลาเราขุดเจอเพชร มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าแจ้งอะไรอีก ก็สามารถทักมาในคอมเมนต์หรือว่าคุยกันใน Discord ได้เลยครับ ขอบคุณครับ